ค่างบีลีฟเจ้าชายสีสันแห่งผืนป่าอินโดจีน ปาฏิหาริย์ในป่าลึก ในป่าดิบชื้นแห่งเทือกเขาอันนาม ระหว่างชายแดนลาวและเวียดนามที่ซึ่งสายหมอกยังคลุ้มยอดไผ่เก่าแก่ และแสงแดดแรกกำลังส่องลอดใบไม้ มีสิ่งมีชีวิตที่ราวกับหลุดออกมาจากจินตนาการของจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ แล้วมันก็ปรากฏขึ้น ค่างบีลีฟ สัตว์ที่ธรรมชาติประดิษฐ์ขึ้นด้วยสีสันที่สวยงามจนแทบไม่น่าเชื่อ เจ้าชายแห่งป่าผู้สวมชุดที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ หนึ่ง ศิลปะแห่งธรรมชาติ หากธรรมชาติเป็นจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ ค่างบีลีฟคือผลงานชิ้นเอกใบหน้าสีขาวบริสุทธิ์ราวกับสวมหน้ากากสีขาว ล้อมรอบด้วยขนสีทองอ่อนที่แก้ม แขนและลำตัวสีเทาเงินแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือขาสีแดงสดใส เหมือนสวมถุงน่องสีเพลิงและหางสีขาวสะอาดยาวกว่าตัว ชื่อวิทยาศาสตร์พิกทริกนีมาเออุสแปลว่า ลิงก้นแดง เจ้าชายแห่งป่า หรือ ลิงห้าสี พวกมันมีขนาดกลางสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก แปดถึงสิบเอ็ด กิโลกรัม แต่หางยาวถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ทำหน้าที่เป็นไม้กายสิทธิ์ในการทรงตัว สอง ค่างบีลีฟใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดบนเรือนยอดของป่าไผ่และไม้ใหญ่ในป่าฝนของลาวตอนกลางและเวียดนามตอนกลาง โดยเฉพาะในเขตป่าสงวนคาบสมุทรเซินจา ใกล้เมืองดานังพวกมันอาศัยเป็นกลุ่มเล็ก สี่ถึงสิบห้า ตัวนำโดยค่างผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด อาหารหลักคือใบไผ่อ่อนดอกไม้ป่าและผลไม้ป่าพวกมันมีกระเพาะพิเศษหลายห้องเหมือนวัวช่วยย่อยใบไผ่แข็งให้เป็นพลังงาน ค่างบีลีฟเป็นสัตว์ที่สงบและระมัดระวัง เคลื่อนไหวช้าๆ สง่างามไม่ส่งเสียงดังเอะอะเหมือนลิงชนิดอื่น พวกมันเป็นสถาปนิกแห่งป่าช่วยกระจายเมล็ดพืชผ่านมูลสร้างป่าใหม่ไปทั่วพื้นที่และเป็นตัวชี้วัดสุขภาพของระบบนิเวศ เมื่อมีค่างบีลีฟแสดงว่าป่านั้นยังสมบูรณ์ สาม เงาของอันตราย แต่ความงดงามและบทบาทสำคัญของค่างบีลีฟกำลังเผชิญหน้ากับเงาของอันตรายที่คืบคลานเข้ามา ป่าไผ่ที่เคยเป็นบ้านถูกตัดโค่นเพื่อทำไร่ข้าวโพด ปลูกยางพาราและสร้างถนนเชื่อมต่อ ที่เลวร้ายกว่านั้นความงามของค่างบีลีฟกลายเป็นสาเหตุแห่งความตาย นักล่าจับพวกมันไปขายในตลาดมืด เพื่อเป็นอาหารยาแผนโบราณหรือสัตว์เลี้ยงผิดกฎหมายด้วยนิสัยสงบและเคลื่อนไหวช้าทำให้ตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย จากเดิมที่มีหลายหมื่นตัวกระจายทั่วภูมิภาค วันนี้เหลือน้อยกว่า หนึ่งพัน ตัวและจำนวนกำลังลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุก สามสิบ ปีค่างบีลีฟอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์
ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม และรับชมคลิป ขอบคุณครับ